ข้างๆผมนี่ก็จะเป็นสุดหล่อครับ สุดหล่อของเรานี่เองก็คือพลายบัวบาน จะมากินไฟผมอะ ถ้าพ่อสิงห์กับพ่อเสืออยู่ด้วยใครคนใดคนหนึ่งนี่ก็เขาก็มีแฮงกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าได้บอกพ่อย นี่นะครับอยู่กับ ผมนะครับควานสิงห์กับบรรยากาศตอน อ่าค่ำคืน กับลูกชายสุดที่รัก อะไร มันกินบ่ได้ ก็คือน้องบัวบานของผมนี่เองฮะ เออ มันกินบ่ได้ลูกมันเป็นไฟฉายพอถ่ายวิดีโอ เนี่ยน้องกินบ่ได้เนี่ย ดูฮะ ข้างๆผมนี่ก็จะเป็นสุดหล่อครับ เออ สุดหล่อของเรานี่เองก็คือพลายบัวบาน จะมากินไฟผมอ่ะ อันนี้ผมจะมานั่งเป็นเพื่อนน้องบัวบานนะฮะตอนคืนมาสำรวจยงสำรวจยุงฮะ นี่ ข้างหลัง background ผมนะ เออ หนีแล้วนะฮะช้างหนีผมไปแล้ว โอ้ไฟนี่ทำไมทำให้หน้าขาวเหลือเกิน บัวบานต้องใช้ลูก บัวบาน เหงาบ่ลูกเหงาบ่ อ่ะเห็นแต่งาท่านผู้ชม กินสับปะรด มาวันแรกอาจจะดูตื่นๆนะฮะพออยู่ไป อันนี้ก็คืนที่สามแล้วเออเฮ้ยเฮ้ยดากดาก เตะเตะนะตามสไตล์ของน้องบัวบานครับ เอาหางฟาดพ่อครับแล้วก็เดินหนีไปท่านผู้ชม มื่นนิลิบัวบานผมนี่ หันทันตู้มาละ ผมยิงไฟดีกว่านะ ปั๊บ นี่ เห็นตูดเขาไหม นี่ตูดน้องบัวบานเองโอ้ยโอ้ยอะไรล่ะ อะไรปิกาจูเหรออันนี้หางนี่ว่า เอามาแล้วมาแล้วผู้ชมมาแล้ว เข้าไปใกล้ใกล้ใกล้ขาของน้องบัวบานเอาหางมาฟาดแล้วท่านผู้ชม เอาหางมาสะกิดเอ๊ะพ่ออยู่ตรงไหนว่ากะระยะครับ เหยียบพ่อ เหยียบพ่อถูกเพราะว่านะฮะกะระยะ เขากะระยะอยู่อ้าวเดินหนีผมไปแล้ว คิดถึงนะครับวันนี้ก็เลยมานอนเฝ้า อ้าว อ้าว เห็นตะงายไหมฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยงางาไปแล้ว เอ้ยด่างด้วยเนี่ย ตูดครับ ตูดน้องบัวบาน มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เอาจริงๆผมว่ากะจะไลฟ์สดนะครับ แต่ว่า มัน สัญญาณมันไม่ค่อยดีฮะ เน็ตหลุดเน็ตไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ถ่ายคลิปดีกว่านะฮะ ภาพมันก็คมชัดกว่าด้วยครับ อ่ะมาดูใกล้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยแสบตาโอ้ย โอ้ยทำไมไฟนี่มันแบบพอเราออกจากไฟแล้วมันจะ มึนตึบเลยฮะ มันจะแบบว่า ยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชม นี่ อันนี้เป็นขานะฮะ ขาน้องบัวบาน อันนี้เป็นหู เดี๋ยวเราจะส่องจากด้านบนลงด้านล่างนะครับ เอ๊ะยาวตีพอไหมพอเจ็บ เออ เขาก็ยืนกินอย่างมีความสุขนะ เออ ถ้าพ่อสิงห์กับพ่อเสืออยู่ด้วยใครคนใดคนหนึ่งนี่ก็ เขาก็มีแฮงกันนะครับ ผมไม่รู้ว่า ช้างเนี่ย จะแยก แยกฝาแฝดออกหรือเปล่า ว่าเฮ้ยคนนั้นพ่อเสือนะ คนนี้พ่อสิงห์นะ อะไรประมาณนี้ฮะ ไม่รู้ว่าเขาแยกออกหรือเปล่าว่าเราเป็นฝาแฝดกัน เออ เออ เลอะเทอะ เลอะเทอะมากเลย อันนี้เขากินหญ้าอยู่นะครับ เขากินหญ้ากินอะไรอยู่ แล้วก็จะ อ่า วางลงอย่างนี้ เอ้ย เหมือนเรามาล่าท้าผีเลย อันนี้ก็มีรถขี่ไปขี่มาเรื่อยครับ ก็กลัวว่าเขาน่ะจะไปทำ ทำร้าย อ่า คนอื่นได้นะครับ ทำร้ายรถได้ ผมก็เลยต้องมานั่งเฝ้า ครับ นั่งดูตรวจดูเรื่อยๆ ตอนนี้ไอ้พลอยทองกับไอ้บัวบานเนี่ยก็ แย่งหญ้ามันกินอยู่ครับ อาจจะเห็นเป็นภาพมัวๆนะฮะนี่มันสร้อยคอเขานะ ที่เห็นอยู่ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยเป็นสร้อยคอน้องบัวบานนะครับ เราไปจะไปอยู่ใต้คางของ เจ้าบัวบานนะ อ่า อยู่ผมอยู่ใต้ท้องอะนะ ไปแล้วนะ เดินไปแล้ว เหยียบพ่อเด้อล่ะเอ้ย ห้ามเหยียบพ่อนะลูก ได้ยินไหม คุยกับช้างรู้เรื่องด้วย เออ ดูดูเขา พยายามจะเอาหางนะครับ มา เอ่อ ชนผมเหลือเกิน นี่ดูดากน้องบัวบาน น้องบัวบาน <laughs> แขกมาหามาก มีแต่ เอฟ ซี เลยมาหาน้องบัวบานเนี่ย บัวบาน เหงาบ่ลูกคิดฮอดอีชื่นบ่ มื้อนี้อีชื่นรับแขกเบิดมื้อเลยลูก ชื่นใจรับแขกเบิดมื้อเลยลูก อ่าหมุนแล้วหมุนแล้ว สงสัยแสบตา เออ สงสัยเขาแสบตาครับท่านผู้ชม จะว่าแต่ช้างนะครับ ผมนี่ยังแสบตาเลย เออ เอียงครับผม เออ โอ้ยถึกโซ มาท่าแดงครับผม เอาไป เอฟ ซี บัวบาน แต่เราอีกอีกสักครู่นะฮะเราไปตามตามควานก่อน เดี๋ยวผมไปหาไอ้ ควานช้างก่อนนะครับ เจียวเจียว แขกมาแขกมา แขก แขกเอาเป็นหมอลำแล้วก็เลยเลยช้าง แม่นครับ เออ มาดูหมอลำแล้วก็มาดูช้างด้วย ตอนคืนดึกดื่นแล้ว เออเขาอยากถ่ายรูปกับบัวบานครับ ก็คือถ้าถ้าช้างยังไม่นอนเนี่ยเราก็ยังยังให้ช้างให้แขกเข้ามาได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าช้างนอนแล้วเนี่ยเราก็จะ อ่าปฏิเสธไปอยู่นะครับ เข้าใจนะฮะ เขาอยากมาหาบัวบานเราก็ต้องอย่างว่านะครับ อ่า นี่เขากำลังถ่ายรูปกับช้างอยู่นะ ดู เอฟ ซี นี่นี่ บัวบานงงเอ๊ะอะไรเนาะ นี่ฮะ
ดูกล้องครับมองกล้อง ไม่ไม่ไม่ผม
โอ้โห เอฟ ซี เยอะมาก ผมก็เดินเดินไปเดินมาไม่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ อันนี้เอาไฟส่องตาตัวเองจนจะตาบอดแล้วนี่ เออ เดี๋ยวไปดูไอ้ดาวพรางตัวก่อน ไอ้ดาวหยุดพรางตัวแล้ว เอาโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายบัวบานด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผม โอ้เจ้าสิไล่สดคักพูดแล้ววะผู้เจ้าสองคนนี่
หนึ่งสองสาม
โอ้
ไม่ผมสองสองช่องไง
ไม่
ใน
หนึ่งช่อง
ไม่ผมถามคุณหน่อยคุณสิงห์
ว่า
เมื่อสา เมื่อกี้
ทำไมทำไมคุณไลฟ์สดทำไมมันดับไป
เออ
ผมไล่สดช่องผมบ่บ่เป็นหยังเลยเพราะเขา Elephant Thailand เป็นเลย
บอก เป็นเลยบอก
โอ้
มันไล่หลายคนแล้ววะ
ไม่เกี่ยวกัน
บ่หูคือกัน
เมื่อกี้ผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ท่านนะ
โอ้
โอ้ท่านมาสะดุดไปเลย
ครูสิงห์นะครับครูสิงห์ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายคลิปเอา
ถ่ายคลิปเอาเลย
กำลังไหนบอกดาวกำลังเหมาะเหมาะเลยนะหายไปมิดเลยโอ้ยเจ๋งเลย
เมื่อกี้ผมเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะ
โอเคโอเคครับผม
หายเงียบไป
หายเงียบเลยโอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพายบัวบานช่อง Elephant Thailand ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจครับผมสวัสดีครับ